สวัสดีค่ะวันนี้ก็ มาบ้านน้องค่ะเมื่อคืนเดินทางมาก็ มาถึงก็ตี 4เนาะน้องก็ลุกไปรับตอนแรกจะว่าจะพากันไปเดินตลาดสดเพราะว่าหลายปีแล้วหลายสิบปีแล้วไม่ได้เดินตลาดสดเช้าแต่ไม่ได้ไปก็รีบมานอนเพราะว่าง่วงมากนี่ก็เลยพามาดูบ้านน้องว่ามีอะไรบ้างเขาปลูก นี่ต้นนี้สบู่ดำใครเคยเห็นบ้าง สามารถปลูกในบ้านได้นะต้นทับทิม อะไรน้องเขาปลูกเยอะนี่ต้นเงาะแน่เลยต้นเนี้ย นี่ส้มโอค่ะนี่ส้มโอ นี่ค่ะทีนี้น้องเขาก็ปลูกน้องเขาบอกว่ามีปลูกต้นอะโวคาโดด้วยเนี่ย โหต้นใหญ่มาก เนี่ยนี่อะโวคาโด ต้นใหญ่มากนี่ปลูกต้นข่า ขิง และก็ว่าน นี่ส้มเขาเรียกว่าส้มเขียวหวานเนี่ย นี่ต้นลำไย ปลูกเยอะนี่ก็อีกต้นหนึ่งคืออะโวคาโดเนี่ย ต้นขนุน น้องเขาปลูกไม้มงคลไว้ในบ้านเยอะเลยแต่ว่าตอนนี้เราก็ จะเตรียมตัวเพื่อจะเดินทางไปบ้านเกิดแล้วเพราะว่ามานอนกับน้องแป๊บหนึ่งอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันก็แต่งตัวแล้วว่าจะไปอำเภอศรีณรงค์ค่ะแล้วก็เดี๋ยวก็ จะไปแล้วนี่เราก็มาดูนี่ว่าในนี้สวยนะนี่เขาเรียกว่าถุงเงินถุงทอง ดูสวยมาก มีใบชะพลูด้วย มีใบเตยเยอะมาก ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็คอมเมนต์ด้วยนะ creator เข้ามาก็ กดไลค์เฉยๆไม่ต้องแชร์ก็ได้ ถ้ายังไงก็อีกแบบหนึ่งก็คืออย่าแชร์เยอะเราแชร์พอประมาณในหน้าฟีดของเรา เราก็แชร์ที่มีประโยชน์ มากกว่าแต่ว่าเรา creator ด้วยกันเราก็ต้องส่งกำลังใจให้กันดีที่สุดใครที่ผ่านเครื่องมือแล้วก็ขอให้สู้ๆนะโพสต์เยอะๆเลยนะโพสต์วันละ10โพสต์ขึ้นเลยนะ5โพสต์ไม่ใช่ไม่ผ่านจ้าเดี๋ยวเขายึดนะเครื่องมือ เรื่องจริงเราต้องโพสต์ทุกวันวันละ30คลิปยิ่งยี เจ้าใหญ่ทำไมเขาโพสต์ได้อ่ะ
50ใช่ไหม
ใช่30โพสต์ขึ้นไปนะเจ้าใหญ่นะที่ดูมา
เดี๋ยวจะไปถ่ายตรงทุ่งนาบรรยากาศดีมาก
ถ้าใคร ดูคลิปนี้แล้วก็ ฟังเราบ้างหรือไม่ก็แล้วแต่นะ ที่เราติดเขียวเพราะอะไรเราโพสต์30โพสต์ขึ้นไปแต่ละวันนะใช้เวลาประมาณเกือบเดือนแล้วอะดูจากสีแดงน่ะเป็นเขียวเขียวเขียวขึ้นตอนแรกเขียวมันก็เริ่มลดลงแล้วค่าการมองเห็นหรือไม่ก็การมีส่วนร่วม มันลดลงแต่เราโพสต์เยอะปุ๊บมันก็รวมรวมรวมกันดันดันดันกันมันก็เขียวไม่มีแดงแน่นอนต้องโพสต์เยอะๆคือสิ่งสำคัญคือโพสต์เยอะจ้ะโอเคคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ3 นาทีพอ จ้า สวัสดีค่ะ